หลวงปู่ปาน สอนวิธีอุทิศส่วนกุศลให้คนตาย เวลาอุทิศส่วนกุศล ให้ว่าเป็นภาษาไทยแบบชัดๆและให้สั้นที่สุด การอุทิศส่วนกุศล ในพระพุทธศาสนาไม่ต้องใช้น้ำ การที่พระเจ้าพิมพิสาร เป็นองค์แรก ที่อุทิศส่วนกุศลโดยการใช้น้ำ ก็เพราะท่านเพิ่งพบพระพุทธเจ้า เนื่องจากศาสนาพราหมณ์เขาถือว่า ถ้าจะให้อะไรกับใคร ต้องให้คนนั้นแบมือแล้วเอาน้ำราดลงไป ท่านยังชินอยู่กับประเพณีของพราหมณ์ แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้าม เพราะใจท่าน ตั้งตรงเวลาอุทิศส่วนกุศล เรื่องการกรวดน้ำนี้ สมัยเมื่ออาตมาบวชได้วันที่สอง ขณะเจริญพระกรรมฐาน ได้มีผีตัวผอมก๋อง เดินเข้ามานั่งอยู่ข้างหน้า อาตมาก็สวดอิมินาปุญญกัมเมนะอุปชายา หมายถึงอุปชา แต่อุปชาก็ยังไม่ตาย คุณุตตราอาจาริยู ให้คู่สวดอีก คู่สวดก็ยังไม่ตาย ว่าเรื่อยไปยังไม่ทันจะจบ เหลืออีกตั้งครึ่งบท เห็นเดินมาสองคนเอาโซ่ของคอลากผีที่นั่งข้างหน้าไปเลย ผลปรากฏว่า ยังไม่ได้ให้ผีเลย พอตอนเช้าไปบิณฑบาตกลับมาฉันข้าว พอฉันเสร็จล้างบาตรเช็ดเรียบร้อย ปกติฉันเสร็จ หลวงพ่อปานท่านจะยะถา แต่วันนี้ท่านไม่ยะถา ท่านนั่งเฉย มองหน้าแล้วก็ถามว่า ไงคุณพ่อ พ่ออีมินาคล่อง สวดอย่างนั้นผีจะได้กินเหรอ ท่านให้แปลอิมินา แปลว่าอย่างไรบ้าง อุปชาก็ยังไม่ตาย คู่สวดยติคือท่าน ก็ยังไม่ตาย มาให้ท่าน ผีที่อยู่ข้างหน้า ทำไมไม่ให้ ท่านก็บอกว่า ทีหลังผีมาแล้วก็ ผีมันอยู่นานไม่ได้ บางทีก็หลบหน้าเขามานิดหนึ่ง ถ้ามานั่งใกล้เรา ทุกขเวทนาอย่างเปรตนี่ ไฟไหม้ทั้งตัว หอกดาบฟัน เวลาที่เราเจริญพระกรรมฐานอยู่ บุญของเรานี่สามารถจะช่วยให้เขามีความสุขได้ เพราะถ้ามานั่งข้างหน้าใกล้ๆเรานี่ ไฟจะดับ หอกดาบจะหลุดไป แต่ว่าจะอยู่นานไม่ได้ ต้องพูดให้เร็ว เพราะเขาจะต้องไปรับโทษ เวลาอุทิศส่วนกุศลให้ ว่าเป็นภาษาไทยแบบชัดๆและให้สั้นที่สุด ให้บอกว่า บุญใดที่ฉันบำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ผลบุญทั้งหมดนี้ จะมีประโยชน์ ความสุขแก่ฉันเพียงใด ขอเธอจงโมทนาผลบุญนั้น และรับผลบุญเช่นเดียวกับฉัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วันหลังผีตัวใหม่มา ตัวก่อนที่ถูกลากคอไปไม่ได้มาแล้ว ผีตัวใหม่ผอมก๋องเอาทนายมาด้วย ยืนอยู่ข้างหลัง นางฟ้าที่มีสวดทรงสวยเป็นเทวดาใหญ่มาก บอกว่าท่านนั่งอยู่นี่ไงล่ะ จะให้ท่านช่วยอะไรก็บอกท่านสิ ผีผอมก๋องก็พูดไม่ออก เพราะกรรมมันปิดปาก อาตมานึกขึ้นมาได้ ถ้าขืนให้อยู่นาน เดี๋ยวโซ่คล้องลากคอไปอีก จึงอุทิศส่วนกุศลให้ตามที่หลวงพ่อปานสอน จึงบอกว่า ตั้งใจโมทนาตาม ที่หลังมาข้าไม่ให้พูดแล้ว ข้าให้เลย พอว่าจบ ผีผอมก๋องก็ก้มลงกราบ กราบไปครั้งแรก ก็ลุกขึ้นมาผอมตามเดิม กราบครั้งที่สอง ลุกขึ้นมาก็ผอมตามเดิม พอกราบครั้งที่สาม ลุกขึ้นมาคราวนี้ ชฎาแพรวพราวเสียงวับไปเลย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ